สวัสดีครับ สมาชิก Access by Jorpor ทุกท่าน วิดีโอชุดนี้ผมจะมาอธิบายคู่มือการใช้งานโปรแกรมรายงานผลการตรวจสุขภาพตอนที่สองครับครับ หลังจากเราเข้ามาที่ฟอร์มเมนูแล้วนะครับ ในวิดีโอชุดนี้ผมจะอธิบายการตั้งค่าเริ่มต้นทั้ง สี่ ฟอร์ม และฟอร์มบันทึกข้อมูลพนักงาน เพราะเป็นส่วนสำคัญที่เราต้องลงข้อมูลให้พร้อมก่อนที่จะทำงานในส่วนอื่นๆนะครับ เริ่มต้นที่ฟอร์มที่หนึ่งนะครับ เพิ่มแก้ไขรายการแผนกนะครับ คลิกเข้าไปก็จะพบรหัสแผนกนะครับ แล้วก็ชื่อแผนกนะครับ ซึ่งที่ผมตั้งมาไว้ทั้งหมดนะครับ สามารถที่จะลบแก้ไขหรือว่าเพิ่มรายการเข้าไปได้เลยนะครับ วิธีการลบการแก้ไขและก็การเพิ่มข้อมูลทุกๆฟอร์มนะครับ จะมีวิธีการที่เหมือนกันดังนี้นะครับ การเพิ่มข้อมูลนะครับ การเพิ่มรายการข้อมูลให้คลิกที่รหัสแผนกนะครับ แล้วใส่รหัสตามที่เราต้องการ อย่างเช่น รหัส เจ็ดศูนย์ศูนย์ นะครับ แล้วก็ใส่ชื่อแผนกนะครับ แผนก แผนกนะครับแผนก A นะครับ สมมุตินะครับนะครับ ก็ตรงนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ ส่วนการแก้ไขรายการข้อมูลให้คลิกที่ช่องที่เราต้องการแก้ไขได้เลย แล้วก็ลบข้อมูลเดิมออกนะครับ อย่างเช่นแผนก A นี้เราเปลี่ยนเป็นแผนก B นะครับทำได้เลยนะครับ ส่วนการลบข้อมูลให้คลิกขวาที่แถวที่เราจะลบนะครับ แล้วก็เลือกลบนะครับ อย่างเช่นเราต้องการลบข้อมูลแผนก เจ็ดร้อย นะครับ แผนก เจ็ดสิบ คลิกขวานะครับ แล้วก็สั่งตัดนะครับ จะมีกล่องข้อความถามเราก่อนนะครับ เราก็ตอบใช่ไปได้เลยนะครับครับ หลังจากที่เราดำเนินการเสร็จทุกอย่างแล้วนะครับ ก็สามารถที่จะปิดฟอร์ม ออกจากฟอร์มนี้ได้เลยนะครับ โดยที่เราไม่ต้องไปเซฟอะไรนะครับครับ ส่วนฟอร์มที่สองนะครับ เพิ่มแก้ไขรายการตำแหน่งนะครับ การเพิ่มแก้ไขหรือลบข้อมูลก็ทำได้เเช่นเดียวกันนะครับ ตามที่เราต้องการนะครับ หลังจากเราลงข้อมูลแล้วก็ให้เลือกแผนกนะครับ ตามนี้นะครับที่มีรายการให้เลือกนะครับ แล้วก็กดออกนะครับ ส่วนฟอร์มหน่วยงานบริการตรวจสุขภาพนะครับ ก็เหมือนกันนะครับ เพิ่มแก้ไขหรือว่าลบข้อมูลที่เราต้องการแก้ใส่เข้าไปได้เลยให้เหมาะสมตามที่เราต้องการนะครับ เพื่อความสะดวกในการเลือกใช้งานในขั้นตอนต่อๆไปนะครับ ฟอร์มต่อมานะครับ รายการโปรแกรมตรวจสุขภาพนะครับ ฟอร์มนี้จะเป็นรายการตรวจสุขภาพทั้งหมดที่เราจะใช้ในการตรวจสุขภาพของพนักงานนะครับ จะมีโค้ด หรือรหัสนะครับ ก็ให้เราตั้งเอง ได้เลยตามความสะดวกตามความเหมาะสมนะครับ นะครับ แล้วก็มี ชื่อรายการตรวจนะครับ ให้ระบุ สั้นๆให้ได้ใจความนะครับ อย่างเช่นตรวจเลือดหาสารเสพติดอะไรอย่างนี้นะครับ ส่วนช่องรายละเอียดกับช่องราคานะครับสองช่องนี้ จะใส่ก็ได้หรือ จะไม่ใส่ปล่อยว่างไว้ก็ได้เหมือนกันนะครับ ขึ้นอยู่กับความสะดวกว่าจะนำไปใช้งานหรือไม่ นะครับ เมื่อเราลงข้อมูลเสร็จแล้วก็กด ออกได้เลยนะครับ ส่วนฟอร์มอีกตัวซึ่งผมจะอธิบายในวิดีโอชุดนี้ก็คือฟอร์มบันทึกข้อมูลพนักงาน นะครับ ฟอร์มนี้จะใส่ข้อมูลพนักงานทั้งหมดไว้นะครับ การที่เราจะเพิ่มข้อมูลเข้าไป นะครับ เราต้องการเพิ่มรายการพนักงานใหม่ ให้กดที่ปุ่มดินสอนี้นะครับ จะมีฟอร์มเปล่า ขึ้นมา เราก็ใส่ข้อมูล เข้าไป ให้ครบทุกช่องนะครับ รหัสพนักงานนะครับ เช่นปีนี้ปี ห้าเก้า ใช่ไหมครับ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง คำนำหน้านะครับ สมมตินะครับ นาย นาย นายดำนะครับ นามสกุล สี ทองแล้วกันนะครับ วันเดือนปีเกิดนะครับ ห้า ห้า เดือน หนึ่งนะครับ ปี สองห้า สองศูนย์ นะครับ เลขที่บัตรประชาชน นะครับ ก็ใส่เข้าไปได้เลย นะครับ วันที่เริ่มงาน สมมุติเริ่มงานวันที่ สอง ทับสองทับ ห้าเก้า เพิ่งเริ่มงานนะครับ รหัสตำแหน่งอะไร กดเลือกได้เลยตามที่เราใส่มาไว้แล้วนะครับ อย่างเช่นเป็น พนักงานหน่วยผลิตห้านะครับ ตามนี้คลิกว่าเป็นชายหรือหญิงนะครับ ตรงนี้เมื่อเราใส่ครบมาแล้วก็ให้ กด save นะครับ ที่ปุ่ม save นะครับหนึ่งครั้ง ข้อมูลก็จะ save เข้าไป นะครับ กรณีที่เรา ต้องการ นะครับ ต้องการ ลบข้อมูลพนักงานออกจากโปรแกรมนะครับ ให้ไปที่รายการรหัสพนักงานที่เราต้องการลบ อย่างเช่นเราต้องการลบ นายดำสีทองซึ่งเราเพิ่งเข้าเพิ่มเข้าไปเมื่อกี้นะครับ รหัส ห้าเก้า เราก็เข้ามาในนั้น ในรายการของพนักงานคนนี้นะครับ แล้วกดปุ่ม ลบนะครับ ลบข้อมูลพนักงานจะมีกล่องเตือนขึ้นมาหนึ่งกล่องนะครับ ว่าคุณกำลังจะลบหนึ่งระเบียนก็กดใช่หรือ yes ไปได้เลยนะครับ ข้อมูลก็จะหายออกจากโปรแกรมนะครับ เมื่อทำเสร็จแล้วนะครับ ก็กดออกจากฟอร์มนะครับ สำหรับวิดีโอชุดนี้ผมขอจบการอธิบายไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ใน ตอนหน้านะครับ ซึ่งผมจะมาอธิบายฟอร์มที่เหลือทั้งหมด แล้วก็ตัวรายงานต่างๆที่เราจำเป็นต้องใช้ นะครับ ผมขอจบไปแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ